โอเคฮะวันนี้เราจะมาคุยข่าวใหญ่แห่งปีเลยก็ว่าได้ ซึ่งไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ Rockstar Games เขาได้ประกาศร่วมมืออย่างเป็นทางการกับผู้พัฒนา Mod FiveM โดยเขาให้เหตุผลว่าจะมีการ support การสร้างเซิร์ฟ roleplay ในอนาคต ก็ยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบาย Impact แล้วก็ข้อมูลบางอย่างที่เขาเพิ่งให้มา แล้วก็จะบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้อะไรบ้าง ซึ่งบอกไว้เลยว่าคนที่เล่นเซิร์ฟ FiveM นี่มีผลกระทบแน่นอนนะ ยังไงเนี่ยในตัวข้อมูลทางเทคนิคอ่ะเขาไม่ได้บอกอะไรมากนะ ไม่ได้บอกว่าร่วมมือกันเพื่ออะไรจะทำเซิร์ฟขึ้นมาไหมจะอะไรเขาไม่ได้บอก บอกแค่ว่ามีการเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าของ Rockstar เนี่ยเป็นเจ้าของผู้พัฒนา FiveM นี้ เพราะเหมือนเขาไม่ได้บอกตรงๆว่า Rockstar เนี่ยซื้อตัวบริษัทไปเลยหรือเปล่า อาจจะซื้อแต่ว่าไม่ได้ 100%ขนาดนั้น แต่ยังไงเนี่ยเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าให้เรารอประกาศข้อมูลเพิ่มเติมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็หมายความว่าเขากำลัง cook อะไรบางอย่างอยู่ อาจจะมีโปรเจกต์ที่ซุ่มทำกันอยู่ก็เป็นได้ ให้เราติดตามกันอีกรอบหนึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายว่าไอ้โปรเจกต์ที่เขากำลังซุ่มพัฒนาอยู่เนี่ยมันจะเป็นอะไรได้บ้าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความสั้นๆก่อนเลยสำหรับคนที่ไม่รู้จัก FiveM ซึ่งมันก็คือเซิร์ฟเถื่อนของเกม gtav นั่นแหละ ก่อนหน้านี้ Rockstar เขาไม่ได้มีส่วนได้อะไรกับเซิร์ฟเถื่อนพวกนี้นะ ก็คือเขาไม่ได้รายได้หรือว่าไม่ได้เงินจากคนที่เล่นเซิร์ฟ FiveM นี้ จะมีสิ่งที่เขาได้หลักๆเนี่ยก็คือคนที่จะเล่น FiveM ก็ต้องซื้อตัวเกมแท้มาก่อนใช่ไหม หลักๆก็มีแค่นั้นแหละ ถ้าใครเติมเกมเซิร์ฟ FiveM เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย เงินไม่ได้เข้ากระเป๋า Rockstar เว้ยไปเข้ากระเป๋าไอ้คนทำเซิร์ฟนั่นนะ Rockstar ก็เลยเรียกได้ว่าเกลียดเลยก็ว่าได้คนที่เล่น mod หรือว่าเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้เงินว่างั้นเถอะ อีกอย่างหนึ่งคนที่เถียงผมว่า FiveM ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนเนี่ย ผมจะบอกว่าเกม GTA เนี่ยเขามีเซิร์ฟแท้อยู่นะเรียกว่า GTA ออนไลน์เพราะงั้นผมก็บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเล่นเมืองไหนประเทศไหน ถ้าเราใช้ FiveM เล่นเนี่ยเมื่อก่อนนะมันเป็นเซิร์ฟเถื่อนหมด แล้วก็ Rockstar เนี่ยเขาไม่ชอบคนที่มา modify เกมเขาแล้วก็ไม่ชอบพวกเซิร์ฟเถื่อนอะไรเงี้ยถึงขนาดช่วงหนึ่งเริ่มมีแผนแบนการใช้ mod อย่าง OpenIV แต่พอทำได้สักพักหนึ่งเนี่ยมีเสียงตอบรับในแง่ลบจาก community เยอะเขาเลยยกเลิกแผนนี้ไปก่อน ตัดภาพมาณปัจจุบันตอนนี้ Rockstar บอกว่ากูกำจัดพวกเล่น mod ไม่ได้ กูก็ซื้อคนทำ mod มาแม่งเลยแล้วกัน ทีนี้ข่าวนี้มันมี Impact ยังไงสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟเถื่อน อย่างแรกก็คือ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่า Rockstar มีแผนอะไรจะไล่ปิดเซิร์ฟเวอร์เถื่อนพวกนี้ไหมหรือว่าจะแค่เปิดเซิร์ฟของตัวเองมาแข่ง แต่ผมมีการสันนิษฐานจากที่รู้จักค่าย Rockstar มานานเล่นเกมนี้มาหลายปี ให้เราเดาไว้ก่อนเลยว่ามันต้องมีเรื่องเงินมาเป็นปัจจัยหลักแน่นอน หมายความว่าไง ถ้าเราดูจากสิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้อย่างเช่น ขายเกม Red Dead ภาค 1 ราคาแพงเนี่ยข่าวเพิ่งไม่กี่วันก่อนนี่เอง รวมถึงไอตัวเกม gtav ปัจจุบันเนี่ยไอในเกม GTA ออนไลน์เขามีการขายระบบรายเดือนที่โคตรจะแพง แล้วก็มันเป็นการ pay to win ว่างั้นเถอะ เพราะงั้นพอข่าวไอการซื้อ FiveM นี่ออกมาก็เดาไม่ยากเลยว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างมาขายเราแน่ๆ ซึ่งไอสิ่งที่เขาจะเอามาขายเราเนี่ยก็บอกไว้เลยว่ามีหลายอย่างมากๆ เช่นอาจจะมีเซิร์ฟเวอร์สำเร็จรูปเป็นเซิร์ฟ roleplay หรือว่าเซิร์ฟ FiveM ที่ให้คนแบบจ่ายเงินเพื่อเช่ารายเดือนอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนที่ Minecraft เขาทำเมื่อก่อนเขามีแต่เซิร์ฟเถื่อน เดี๋ยวนี้เขาก็มีเซิร์ฟแท้ หรือถ้าไม่ขายเซิร์ฟโดยตรงก็อาจจะขายพวก skin พิเศษ หรือว่าระบบพิเศษบางอย่างที่มันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนขาย mod นั่นแหละ แต่ว่าเป็น mod ของแท้ที่แบบว่าตัวเกมหลักไม่มีขาย ซึ่งผมคิดว่าไอ้ข้อเสียเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรมันก็มีข้อเสียอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยากจะให้มองข้อดีตรงที่ถ้า Rockstar เขาเปิดเซิร์ฟแท้อย่างเป็นทางการเนี่ย อย่างน้อยนะเวลาเราโหลด mod หรืออะไรเงี้ยก็จะไม่มีไอ้พวกไวรัสปนมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า ตรงที่ถ้าเกิดว่าถ้าเราเล่นเซิร์ฟเถื่อนเนี่ย ถ้าเราเติมไปหลักพันหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเจ้าของเซิร์ฟแม่งก็ปิดเซิร์ฟหนีเราได้ หรือว่ามันจะเปิดได้ไม่นานว่างั้นเถอะ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะ พอทีนี้เขามาทำเซิร์ฟแท้แล้ว ระบบมันก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าแน่นอน ซึ่งผมเป็นคนที่เล่นเซิร์ฟแท้มาตั้งนานหลายปี ก็ได้ยินข่าวนี้รู้สึกตื่นเต้นมากๆว่าเขาจะมีแผนอะไรวะ เขาจะทำอะไรกันแน่ แต่ด้วยความที่ตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลอะไร ก็ต้องรอติดตามมันอย่างดี ยังไงเนี่ยถ้าเรามีความเห็นก็มาคุยกันที่คอมเมนต์ได้เลย ฝากกดไลค์จะช่วยเป็นกำลังใจให้คนที่เล่นเซิร์ฟแท้แบบไม่กี่คนอย่างผมได้มากๆ ยังไงถ้าเขามีข้อมูลอะไรก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึง แล้วไว้เจอกันใหม่ ตอนนี้ขอตัวไปก่อน ไปละ